สังคมยุค 2013 ที่ประเทศไทยเริ่มใช้ 3G อย่างเป็นทางการ สิ่งที่เหมือนจะขาดไม่ได้สำหรับคนยุคนี้ คือการใช้สังคมออนไลน์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเหล่าหนุ่มสาวจากบ้านเดอะสตาร์และ True Fantasia เขามีมุมมองการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรบ้างในชีวิตประจำวันค่ะ
เราใช้ประโยชน์จากโซเชียลเน็ตเวิร์กยังไงบ้าง
คือหลักๆโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันจะเป็นช่องทางสำหรับติดต่อกับแฟนคลับ ซึ่งเอาไว้กระจายข่าวต่างๆ อัปเดตเขาเรียกว่าอาจจะทั้งงานด้วยรวมไปถึงเขาเรียกว่าอะไรที่เรากำลังชอบอยู่ตอนนี้ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันเราอินเราโดนเราใช่เหมือนกับเราแชร์ไลฟ์สไตล์เราให้เขาได้เห็นด้วยว่าเราแบบเออชอบอะไรยัง
ก็อัปเดตผลงานครับ แล้วก็ใช้แบบ บอกสถานที่ทำงานกับแฟนคลับเผื่อเขาจะตามไปหาไปให้กำลังใจครับ แล้วก็อย่างอินสตาแกรมก็จะถ่ายรูปครับ สิ่งที่เราชอบอะไรอย่างนี้ครับผม
เช่น Socialcam เนี่ย คนที่อาจจะไม่เคยรู้จักเรามาก่อน คือมันเป็นโลกโซเชียลที่กว้างใช่ไหมคะพอคนเขาเห็นเนี่ยเขาสามารถเอ้ยใครเนี่ย เฮ้ยในเซลก้าก็ได้มีคนรู้จักเพิ่ม
มันเหมือนอัปเดตข่าวสารการงานของเราต่างๆด้วยครับผม
แบบนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กมีความจำเป็นต่อชีวิตขนาดไหนคะ
แสดงเรามองว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่มีประโยชน์ต่อตัวเราด้วย
ใช่ครับถามว่ามีประโยชน์ไหมมีนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวที่ทำปัญหาให้เราได้เหมือนกัน ถ้าเราใช้แบบไม่คิดอะไรเงี้ยฮะก็ต้องบอกว่า คนที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยยังไงก็ต้องใช้แบบใช้วิจารณญาณนิดนึงเนาะ เพราะว่าถ้าคุณโพสต์ไปแล้วลงไปแล้วอัพโหลดไปแล้วเนี่ยนั่นคือหมายว่าคน หลักเป็นแบบหลายพันหลายหมื่นคนเนี่ยเขาจะเห็นนะฮะยังไงก็คิดนิดนึงแล้วกันครับก่อนที่จะลงอะไรครับผม
เวลาผมหลงทางไงก็สามารถติดต่อคนอื่นได้ครับ
Google Map อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ครับผม
ไม่ว่ากันจะเป็นเชิญชวนไปงานอะไรหรือว่าจะเชิญชวนคนกดไลค์อย่างเช่นงาน Kazz Magazine เนี่ยค่ะ ก็มาจาก Facebook มาจากโซเชียลเน็ตเวิร์กเท่านั้นค่ะ ใช่ก็ถือว่าสำคัญนะ
ตอนนี้นะฮะอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งสำหรับคนเราในสมัยนี้ เพราะว่าคนเราในสมัยนี้ก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆ เพื่อ การอัปเดตข่าวสารหรือว่าการพูดคุยการคุยงานอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนได้ใช้หมดครับผม
ต้องขอล้วงถามประสบการณ์แซบที่เคยเจอบนโลกออนไลน์กับตัวเองแบบแซ่บๆกันสักหน่อยละค่ะ
มีประสบการณ์แปลกๆไหมคะในโซเชียลเน็ตเวิร์ก
มีคนทำ Facebook เนี่ยปลอมขึ้นมาเป็นของเราอะไรเงี้ยฮะแล้วเราก็แบบเออเราก็รู้สึกว่ามันแปลกดีเหมือนกันว่าทำไมถึงแบบเขาจะยังต้องใช้ชื่อเราอ้าง แบบแอบอ้างเป็นเราหรือว่าทำอะไรให้แบบ เหมือนแบบอยากเป็นเราอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเอองงว่าแปลกๆดีเหมือนกันกับโซเชียลก็เอาเป็นว่าใครที่จะอย่างสมมติผมว่าเจอกันบ่อยเนาะแฟนๆที่แบบบางทีเราไปเจอ Facebook ของเราศิลปินดาราแล้วเหมือนเขามาคุยกับเราอะไรเงี้ยยังไงก็ใช้วิจารณญาณนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีแบบศิลปินบางท่านอาจจะไม่ได้แบบว่างตอบจริงๆ อะไรยังไงก็ลองดูจริงๆว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมครับผม
ฝากเลยแล้วเคยเจอมีแบบประสบการณ์แปลกๆไหมคะ ในแบบโซเชียลแบบมีแฟนคลับมาทักแบบลักษณะแปลกๆโรคจิตอะไรอย่างนี้
ก็นิดนึงครับ
เออยังไงยังไง
ก็ทักแบบแปลกๆครับแบบ เหมือนอะไร มันพูดไม่ได้พี่ครับ
เออๆๆก็คือมันก็มีลักษณะแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ครับผม
Facebook อย่างนี้ค่ะ คือปลอมมาเป็นเนส พิมพ์ชื่อปลอมเป็น Facebook เนสเลยค่ะ ทุกอย่าง แล้วก็เอาไปทักคนอื่น ว่าเป็นเนสเอง แล้วก็งง เอ๊ะ วันนี้เรายังไม่ได้ตั้ง status นะ แล้วก็ไปชมในตัวเองว่าทำไมวันนี้เนสน่ารักจัง ไปชมตัวเองซะงั้น งงเลยค่ะ อย่างนี้ต้องระวังด้วยค่ะ ใช่
ต่อรูปหรืออะไรอย่างนี้ละมั้งแต่ก็เป็นแบบฮาฮาสนุกสนานไปบางทีแบบว่าเป็นรูปแบบว่าเหมือนเราแบบท่อนบนไม่ใส่เสื้ออะไรเงี้ยแล้วก็ไปตัดหัวเราเข้าไปใส่อะไรเงี้ยครับผมใช่
ค่ะสุดท้ายนี้ให้ฝากถึงแฟนๆกับ Social Network หน่อยค่ะ
ได้ครับผมก็ ฝากอะไรนะฮะ
สุดท้ายนี้ฝาก
สุดท้ายขอฝากข้อคิดถึงแฟนๆ ถึงการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กกันหน่อยค่ะ
ถึงแฟนๆนิดนึงที่ติดโซเชียลเยอะไปอะไร
คือใช้คำว่าทุกวันนี้ผมเห็นเยอะมากนะฮะอย่างยังไงก็ขอยืมเพลงของพี่สแตมแล้วกันนะฮะโอมจงเงยนะฮะของเฮียสแตมยังไงก็ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ยคือลองลดอะไรพวกนี้ลงสักนิดนึงแล้วคุณจะมองเห็นสิ่งรอบตัวคุณที่แบบคนที่คุณไม่รู้จักเนี่ยคุณเดินไปเดินมาเขาก็ยิ้มให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้มีโอกาสยิ้มให้กับคนอื่นบ้างนะครับแล้วโลกมันจะสวยขึ้นครับ
เล่นโซเชียลให้พอประมาณนะครับอย่าติดมากก็มันก็เหมือนเป็นสิ่งเสพติดอย่างหนึ่ง มันจะทำให้เราไม่ทำงานอย่างอื่นนะครับก็ เอาแค่พอประมาณพอครับ
ใช้ให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คนจะแบบหลายคนจะเจอคนที่มาป่วนในโซเชียลอะไรต่างๆ แล้วต้องใจเย็นนะคะ ไม่ต้องไปสนใจค่ะ เพราะว่าเนทเจอมาทุกอย่างแล้วค่ะก็สู้ๆทุกคนนะคะ
ฝากถึงแฟนๆ ทุกคนนะฮะที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยก็อยากจะบอกว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียรู้จักใช้นะฮะแล้วก็ระมัดระวังในการใช้ต่างๆ แล้วก็ผมเชื่อว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับหลายๆคนยังไงก็รักใครก็เดี๋ยวนี้ก็ส่งบอกรักได้อย่างรวดเร็วครับผม
นี่แหละค่ะคือสังคมยุคใหม่ที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มาให้เราอัปเดต ปรับใช้ในชีวิตประจำวัน อยู่ที่แต่ละคนแล้วล่ะค่ะว่าจะนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร